Quantum Manifestation สวัสดีค่ะ MintieUniverse นะคะ วันนี้จะมาคุยกันว่า Quantum Manifestation คลิปนี้เป็นภาคหนึ่งนะคะเดี๋ยวจะมีภาคสองคลิปสองต่อ จริงๆแล้วความหมายเนี้ยคืออะไรคำว่า manifestation คือการที่เราทำให้มันปรากฏจริงขึ้นมา สมมุติว่าคุณมีภาพในหัวใช่ไหมคะ manifest คือการที่เปลี่ยนจากภาพในหัวเนี่ยให้มันเป็นเรื่องจริง ให้มันเป็นสิ่งที่คุณจับต้องได้ มีประสบการณ์กับมันได้ เช่น บ้านใหม่ รถใหม่ เพื่อนใหม่ แฟนใหม่ ความสัมพันธ์ใหม่ๆ สิ่งที่คุณคิดนั่นเอง ให้มันปรากฏจริง หรือเรียกว่าฝันที่เป็นจริง หรือบางคนอาจจะเรียกว่าการเล่นแร่แปรธาตุของพลังงาน เพราะว่าเวลาสิ่งที่คุณคิดในหัวเนี่ย มันเป็นแค่พลังงาน มันเป็นอะไรที่จับต้องไม่ได้เลย มันอยู่แค่ในหัวคุณถูกไหมคะ แต่ถ้าหากว่าการที่คุณเนี่ยเปลี่ยนจากพลังงานในหัวเนี่ยเป็นสิ่งที่จับต้องได้ อันนั้นนะคือการเล่นแร่แปรธาตุบิดพลังงานให้มันออกมาเป็นของที่คุณจับต้องได้ โอเคไหมคะ เพราะฉะนั้นอันนี้คือเทคนิคในการที่จะเปลี่ยนความฝันให้เป็นความจริง ก็คือการ manifestation นั่นเอง แล้วถามว่าแล้วเราจะ manifest ใช้อะไรล่ะ คำตอบก็คือง่ายมาก ใช้พลังงานในตัวคุณค่ะ คุณมีพลังงานอยู่ทั้งตัวเลย รวมไปถึงความคิดของคุณ คำพูด ความรู้สึก และการกระทำ สามอย่างนี้ค่ะ คือพลังงานที่คุณปล่อยออกไปให้กับจักรวาลรับรู้ว่าคุณต้องการอะไร และมันก็คือเป็นที่มาของคำว่ากฎแรงดึงดูดนั่นเอง ก็คือ law of attraction ในภาษาอังกฤษ มันลงท้ายด้วยคำว่า action แปลว่าคุณก็ยังต้องมีการลงมือทำนะคะ ไม่ใช่แค่บิดพลังงานอย่างเดียวเนาะ เพราะว่าการกระทำก็คือรูปแบบหนึ่งของพลังงานเช่นเดียวกัน ไปเจอหนังสือเล่มหนึ่งมาค่ะ ผู้เขียนก็คือ Neale Donald Walsch หนังสือเรียกว่า A Conversation with God ก็คือ Neil เนี่ยมีอยู่ช่วงนึงในชีวิตของเขาที่มีปัญหามากคือว่าชีวิตเขาไม่มีอะไรที่เขาสมหวังเลย ผิดหวังตลอด เป็นชีวิตที่ล้มเหลวมากๆ เขาจึงโทษพระเจ้า และก็บอกกับพระเจ้าว่าทำไมพระเจ้าถึงไม่รักเขาเลย ทำไมพระเจ้าถึงลำเอียง ถึงประทานชีวิตที่ห่วยๆแบบนี้ให้กับเขา ทันใดนั้นเองนะคะ พระเจ้าตอบกลับนีลตอบด้วยคำพูดที่ว่า I sent you nothing but angels ก็คือฉันไม่ได้ส่งชีวิตแย่ๆให้เธอเลยนะ ฉันมีแต่ส่งความรักและส่งนางฟ้าให้เธอเสมอ เพราะฉะนั้นนะคะ สิ่งที่นิวได้ยินจากเรื่องนี้มาก็คือว่าเข้าใจผิดว่าพระเจ้าอ่ะส่งแต่สิ่งที่ไม่ดีมาให้เขา แต่จริงๆแล้ว พระเจ้าอ่ะมีแต่ความรัก จักรวาลนี่เต็มไปด้วยความรัก และพร้อมจะส่งเสริมคุณเสมอ ไม่ว่าคุณจะปล่อยพลังงานด้านลบหรือพลังงานด้านบวก จักรวาลมีหน้าที่เดียวคือสะท้อนกลับในสิ่งที่เราส่งออกไป อันนั้นคือแปลว่าเขาพร้อมที่จะส่งเสริมเราขนาดนั้นเลย ไม่ว่าเราส่งลบหรือเราส่งบวก เขาก็พร้อมจะส่งเสริม สะท้อนกลับมาเป็นเหตุการณ์ให้เราได้สัมผัสและมีประสบการณ์อยู่เสมอ เพราะฉะนั้นนะคะ คลิปนี้สิ่งที่จะบอกคือ เรามีหน้าที่อย่างเดียว แทนที่เราจะโทษคนอื่น หรือโทษพระเจ้า หรือโทษสิ่งอะไรที่เราไม่เห็นใช่ไหมคะ เรามีหน้าที่อย่างเดียวคือเราต้องรับผิดชอบ การปล่อยพลังงานของเราเอง คือเราต้องรับผิดชอบความคิดคำพูดความรู้สึกและการกระทำของเราเอง ถ้าหากว่าเราคิดไปในทางบวก พูดไปในทางบวก และวางใจใน process ของจักรวาลทุกอย่างก็จะสะท้อนกลับมาเป็นสถานการณ์ที่เป็นบวกกับเราเสมอ อันนี้คือ part แรกนะคะ เดี๋ยวเราไป part สองกันค่ะ ขอบคุณค่ะ